สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะคะ วันนี้ Kru Jai จะมาแกงปลาใส่บวบค่ะเพื่อนๆ ก็มีบวบหอมนะคะ มีปลา ตัวเท่าฝ่ามือนี่แหละนะคะ กินคนเดียว ที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือแกงปลาใส่ผักกระแยงจ้ะ ผักกระแยง ผักกระแยงอันนี้ก็คือ แกงแบบบ้านเรานะคะ ง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็คือพอหม้อเดือด ใส่พริกลงไปค่ะ ล้างสากก่อน บ้านนี้ต้องล้างสากค่ะ เพื่อความอร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็คือพริกค่ะเพื่อนๆพริกหอม ข่าตะไคร้ กระเทียมนะคะ อันนี้ ใส่ลงไปนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ใส่พริกลงไปค่ะ พริกนี่ Kru Jai จะใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะพริกเม็ดใหญ่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเพื่อนๆ แกงแบบบ้านเราขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้าค่ะเพื่อนๆพอเขาเดือดพล่านอย่างนี้นะคะ Kru Jai ก็ใส่บวบลงไปเพราะบวบสุกช้า ใส่ลงไปนะคะ ใส่บวบลงไป นะคะเพื่อนๆจ๋า หอมค่ะหอมและหอมพริกแกงแล้วนะคะ ใส่บวบลงไป ก็รอต้มบวบให้สุกก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋า เราก็รอไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือสุกแล้วพอสุกแล้วนะคะ เดือดพลาดๆอย่างนี้แล้ว Kru Jai ก็จะใส่นี่ค่ะ ผักกระแง่งค่ะเพื่อนๆจ๋า ตัดเข้าก่อนนะคะ มือเดียวนะคะ <laughs> ทำกับข้าวมือเดียว อันนี้ก็คือ Kru Jai ดูปลาแล้วเขาสุกแล้วนะคะ Kru Jai สุดท้าย Kru Jai ก็ใส่ ผักกระแยงลงไปค่ะเพื่อนๆจ้า ใส่ผักกระแยงลงไปนะจ๊ะ เอามัดเสียดาย ก็ปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะก็แค่นี้แหละค่ะแกงบวบใส่ปลาใส่ผักกระแยงจ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ผักแมงลักนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศใส่ผักกระแยงจ้ะเพื่อนๆจ้า ค่ะเพื่อนๆสำหรับเมนู แกงบวบ Kru Jai ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ อันนี้ก็คือเลิกงานมาก็มาทำง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำง่ายๆเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ Kru Jai ชิมแล้วนะคะกินร้อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ชิมก็ตักใส่ถ้วยไปกินกันค่ะเพื่อนๆ ซดน้ำร้อนๆค่ะ ซดน้ำร้อนๆ ให้เหงื่อออก ให้เหงื่อออกแล้วเราจะได้แข็งแรงค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลาตัวเดียวก็กินบ่หมดดอกจ้ะ มีกระเทียมดองพร้อม เพราะว่า Kru Jai ต้มปลาแดกเองจ้ะ ต้มปลาร้าเอง ไม่ซื้อปลาร้าขวดนะคะเพื่อนๆจ๋า ซดน้ำจ้ะ ซดน้ำ ซดน้ำร้อนๆค่ะเพื่อนๆ นี่ ปลา เอาปลาใส่ข้างหน้าหน่อยเพื่อความสวยงามค่ะเพื่อนๆ มีกระเทียมดองด้วย <laughs> แกงปลาใส่กระเทียมดองเคยกินบ่พี่น้องจ๋า กลืนน้ำลายแล้วเด้ความหอม ค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย Kru Jai ได้แล้วเมนูเย็นวันนี้นะคะ ไปเราไปทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ Kru Jai ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังแรงใจ Kru Jai ในการทำแกงปลาใส่บวบ ใส่ผักกะแยงบ้านเฮานะจ้าเพื่อนๆจ๋า ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนานะคะ รวยๆทุกคนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ